ครับผมสวัสดีครับผมทินลำปางนะครับ วัน <coughs> นี้ก็จะมา นำเสนอนะครับพระสมเด็จ วัดระฆังอนุสรณ์118 ปีนะพิมพ์ใหญ่พระประธาน นะทั่วไปอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้จะ นำมาให้ดูนะครับว่า มีความพิเศษอย่างไรบ้างนะครับพระสมเด็จนะ อนุสรณ์118 ปีองค์นี้เนี่ยนะครับ มีความพิเศษก็คือว่า องค์พระเนี่ยจะปรากฏสีผึ้งนะครับทั่วองค์พระเลยนะครับที่ด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า <coughs> ลักษณะของสีผึ้งที่ปรากฏเนี่ยจะมีคราบลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ญาตแกะให้ดู นะครับ นี่นะครับ สีผึ้งนะครับ ที่ปรากฏนะครับก็จะมี ลักษณะของสีเหลืองๆนะครับภาพนี้ไม่ได้ใช้มานะครับเนี่ยจะปรากฏ นะครับ ตามเส้นตามซุ้มนะพื้นซุ้มนะตามซอกแขนนะครับเนี่ยซอกแขนนะครับตาม บริเวณที่ เป็นซอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ซอกฐานนะครับเนี่ยปรากฏเต็มเลยนะครับปรากฏเต็มองค์เลยนะครับ ปรากฏอยู่ทั่วองค์พระนะครับลักษณะก็เป็นสีเหลืองๆนะครับเมื่อเราเอียงนะเอียงดูเนี่ย <coughs> ก็จะเห็นนะครับเนี่ยนะครับเห็นว่ามีปรากฏ อยู่ทั่วองค์พระนะครับเป็นสีเหลืองๆนะครับ ด้านหลังนี่ไม่ปรากฏนะครับแต่จะปรากฏ เฉพาะด้านหน้านะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ย ไม่ได้ใช้นะตรงนี้ก็จะโล่งๆใช่ไหมครับใส่อยู่ในกล่องไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูนะครับว่า ลักษณะของสีผึ้งเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับเมื่อเอากล้องส่องดูนะครับ เมื่อกี้นะกล้องส่องดูปุ๊บ ก็จะเห็นนะครับ สีผึ้งนะครับเนี่ยนะครับปรากฏออกมานะครับ ทั่วองค์พระอันนี้คือ ในช่วงของฐานนะครับ ช่วงของฐาน เห็นไหมครับสวยงามนะครับเต็มองค์พระนะครับมีเนื้อฉ่ำๆสีผึ้งนะครับ ไม่ค่อยนิ่งนะไม่ขออนุญาตนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงซอกรักแร้ก็จะปรากฏเยอะ ส่วนลึกขององค์พระนี่ก็จะปรากฏนะครับปรากฏเยอะ นะครับเนี่ยนะครับ ตรงฐานนี้จะสวยงามมากนะครับ ตรงเส้นซุ้มก็จะมีนะครับ ตรงเส้นซุ้ม ปรากฏอยู่ทั่วองค์พระเลยนะครับสีผึ้งสวยงามมากนะครับพูดออกมานะครับ นะครับ นะครับเนี่ยนะครับ นะครับถ้าดูอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นนะแต่ส่องแล้วแบบ สีผึ้งนี้ฉ่ำสวยงามมากนะครับเนี่ยถ้าเอียงดูก็จะเห็นเลยนะครับ นะครับยังมีคราบแป้งติดบ้างนะครับเพราะพระไม่ได้ใช้เลยนะครับตรงขอบก็จะแน่นนะตรงนี้นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่าน ต้องขออภัยนะครับ พระนี้สวยงามนะครับเนี่ยพระทิพย์ชัดเจนนะ สวยคมนะครับแล้วสีผึ้งปรากฏทั้งองค์นะครับเอียงให้ดูนะครับ นะครับเมื่อเจออย่างนี้นะครับโอ้โหใช่เลยนะครับ ถ้าแท้แน่นอนนะครับด้านหลังก็จะมีตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับ ตัวอย่างก็ออกสีม่วงๆนะครับออกสีม่วงๆนะครับผม อันนี้ให้ดูสีผึ้งนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับต่อไปนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ